อันนี้นะคะร้าน Red Lobster นะคะ เดี๋ยวเรามาทาน lobster ที่นี่กันค่ะ เดี๋ยวมาดูเมนูกันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่อง Malihom in USA Channel กันอีกแล้วนะคะ
You do it?
ก็วันนี้พามารีวิวอาหารค่ะ ร้าน Red Lobster นะคะ ก็เดี๋ยวมาชมเมนูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูเมนูที่ร้านกันนะคะ อันนี้เป็นร้าน lobster นะคะ วันนี้เป็นวันอังคารนะ ก็อันนี้จะเป็นราคานะคะทุกคนถ้าเป็นแบบ ราคานะคะ 32.99 เหรียญนะคะ อันนี้ก็จะเป็นราคานะคะ ตามนี้เลยค่ะ ก็วันนี้เราสั่ง เป็นวันอังคารนะคะ จะเป็น Two for Tuesday นะคะ จะมี lobster shrimp กุ้งนะคะ แล้วก็แซลมอน แล้วก็ให้เลือก entry size นะคะว่าให้เป็น green bean ถั่ว coleslaw quinoa rice
22, 38.
ก็เนี่ยค่ะ ตามนี้เลยนะคะ ให้เลือกนะคะ ก็จะได้ตามรูปนี้ค่ะ เมนูก็คือตาม รูปนี้นะคะ น่าทานเชียวค่ะ เดี๋ยวมาทานด้วยกันค่ะ เดี๋ยวมาดูของจริงนะคะ เดี๋ยว ตอนนี้เราออเดอร์แล้วนะคะ เดี๋ยวรอ กิน lobster กันค่ะ น่าจะตัวไม่ใหญ่มาก เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูค่ะ ก็ทานข้างนอกเหมือนเดิมนะคะทุกคน คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ
I must have went to the bathroom.
นี่นะคะชื่อร้าน
It's pretty busy here.
ก็เขาจะเสิร์ฟ What is this my love?
It's a corn fritter.
Corn what?
Fritter. Yeah, right here. That's it. That's yeah, we just need some napkins.
Yes.
That'd be great. Thank
Thank you.
you. That sounds
มาแล้วนะคะ lobster นะคะ เมนู lobster ที่เราสั่ง ก็จะหน้าตาเป็นเยี่ยงนี้ค่ะ น่าทานเนาะ
Oh, the lobster isn't that good. Always disappointed.
They should have knife นะ You see?
มาทานกันค่ะ
How's your lobster?
อันนี้ lobster นะคะ They should have knife ไหม
Let's see.
lobster เนื้อแน่นนะคะทุกคน มี รสชาติของเนย มาชิมกุ้งหน่อย มีกุ้งนะคะ
How is your?
That's good same you are.
Is your lobster good?
Hmm?
What do you think of your lobster?
Really? Don't have knife เหรอ You should have เนอะ
Is you thirsty? How do you like it? Something different, right?
Yeah. อืม
Hey, you guys need a sign right here. It says, please be seated. I've been sitting here going, go ahead. Have a seat. Well, it's a family restaurant. It's a family restaurant. Everybody
อืม
And then I came to a really I mean, I was just sit in the lobby and watch TV, which I can do that. Sitting there and.
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน อาหารน่าทานใช่ไหมคะ วันนี้ขอพอแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งสั่นเพื่อให้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของช่อง Malihom in USA กันด้วยนะคะ วันนี้ขอไป ก่อนนะคะ แล้วอย่าลืมเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ